มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกา บทที่ 13 ข้อที่ 31 ถึงข้อที่ 35 ความว่า เวลานั้นชาวฟาริสีบางคนเข้ามาทูลพระเยซูเจ้าว่า ท่านจงเดินทางออกไปจากที่นี่เถิด เพราะกษัตริย์เฮโรดต้องการจะฆ่าท่าน พระองค์ตรัสตอบว่า จงไปบอกเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวนั้นว่า เราขับไล่ปีศาจและรักษาโรค วันที่สาม เราจะบรรลุถึงเป้าหมาย แต่วันนี้พรุ่งนี้และมะรืนนี้เราจะต้องเดินทางต่อไป เพราะ ประกาศกจะตายนอกกรุงเยรูซาเล็มไม่ได้ เยรูซาเล็มเอ๋ย เยรูซาเล็ม เจ้าฆ่าประกาศก เอาหินทุ่มผู้ที่พระเจ้าทรงส่งมาหาเจ้า กี่ครั้งกี่หนแล้วที่เราต้องรวบรวมบุตรของเจ้า เหมือนดังแม่ไก่รวบรวมลูกไว้ใต้ปีก แต่เจ้า ไม่ต้องการ บัดนี้ บ้านของท่านทั้งหลายจะต้องถูกทิ้งร้าง เราบอกท่านทั้งหลายว่า ท่านจะไม่เห็นเราอีกจนถึงเวลาที่ท่านจะกล่าวว่า ขอถวายพระพรแด่ผู้ที่มาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า คุณผู้ฟังครับ จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาวันนี้ ชาวฟาริสี จริงๆแล้วเขาไม่ได้สนใจที่จะปกป้องพระเยซูให้พ้นจากอันตราย ที่เขากล่าวว่าท่านจงเดินทางออกไปจากที่นี่เถิดเพราะกษัตริย์เฮโรดต้องการจะฆ่าท่านนั้น พวกเขาไม่ได้ต้องการที่จะปกป้องพระเยซูเจ้าโดยแท้จริงครับ พวกเขาเอง พยายามที่จะวางกับดักพระองค์ พวกเขาพยายามเร่งเร้าให้พระองค์ไปเสียเพราะต้องการที่จะสกัดกั้นมิให้พระองค์เสด็จไปกรุงเยรูซาเล็ม ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขากลัวเฮโรด แต่เฮโรดหรือชาวฟาริสีไม่ใช่ผู้ที่จะกำหนดชีวิต ไม่ใช่ผู้ที่จะกำหนดการงานและความตายของพระเยซูเจ้า พระเจ้าเองทรงเป็นผู้วางแผนและกำกับชีวิตของพระองค์ตลอดจนกิจการที่พระองค์จะปรากฏให้เห็นในเวลาของพระเจ้าตามแผนการของมนุษย์ต่างหาก วันนี้พระเยซูเจ้า ได้ตรัสอุปมาเกี่ยวกับกรุงเยรูซาเล็ม และทำไมพระองค์จะต้องไปที่กรุงเยรูซาเล็มด้วย พระเยซูเจ้ามุ่งไปที่กรุงเยรูซาเล็ม เยรูซาเล็มนั้น ในยุคนั้นเป็นนครของพระเจ้าเป็นสัญลักษณ์ของทั้งชาติ และถือเป็นนครที่ใหญ่ที่สุดของอิสราเอลยุคนั้น ตลอดจนเป็นเมืองหลวงของประเทศทั้งในด้านจิตวิญญาณ และในด้านการเมือง เพราะฉะนั้นชาวยิวจากทั่วทุกมุมโลกในยุคนั้นก็จะมาเยือนนครนี้บ่อยๆแต่คุณผู้ฟังครับเยรูซาเล็มนั้นว่ากันว่าจากหนังสือพงกษัตริย์หนังสือพงศาวดารหนังสือเยเรมีได้บันทึกไว้ว่ามีประวัติที่ไม่ยอมรับผู้ที่พระเจ้าทรงส่งมา และมีประวัติจะไม่ยอมรับพระผู้ไถ่เช่นเดียวกับที่ไม่เคยยอมรับผู้ที่มาก่อนพระองค์ด้วย เยรูซาเล็มเอ๋ย เยรูซาเล็มเอ๋ยเจ้าข้าประกาศก เอาหินทุ่มผู้ที่พระเจ้าทรงส่งมาหาเจ้ากี่ครั้งกี่หนแล้วที่เราต้องการรวบรวมบุตรของเจ้าเหมือนดังแม่ไก่รวบรวมลูกไว้ใต้ปีก แต่เจ้าไม่ต้องการ บัดนี้บ้านของท่านทั้งหลายจะต้องถูกทิ้งร้าง เราบอกท่านทั้งหลายว่าท่านจะไม่เห็นเราอีกจนถึงเวลาที่ท่านจะกล่าวว่า ขอถวายพระพรแด่ผู้ที่มาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพรและสถิตกับท่าน ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ